ครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมไร่ชมสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนของน้าครับ ตอนนี้น้าปลูกปลูกอะไร ปลูกถั่วถั่วเขียวนะครับ ก็อย่างนี้เลย อันนี้คือที่ใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อนิว นิวทริแพลนนะครับของ เอ จี กับ เอ่อ Npk ครับ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าว่าก็คือว่าผลดีของมันก็คือมันโตโตไวกว่าหญ้านะ แทบยังไม่มีครับ ก็คือว่าหญ้ามันโตช้ากว่า นี่ครับ แล้วเรามาดูส่วนที่ไม่ได้ใช้กันนะครับ ก็อยู่ติดติดกันนะครับ มีแม่น้ำขวางกั้นอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ ก็ดูหญ้าหญ้าขึ้นไวกว่าพืชอีก <laughs> นี่ครับบรรยากาศรอบๆ นี่ ดูมันก็รู้อะครับว่า เออ หญ้ามันโตไวกว่า เขียว <laughs> ฝั่งนู้นครับ ตอนนี้น้าก็กำลังเปิดน้ำให้น้ำพืชผลผลิตอยู่ นี่ครับ ผลิตผลของผลิตภัณฑ์